คนคนหนึ่งละกันที่ลาพักร้อนกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด แล้วนั่นก็อาจจะเป็นลาพักร้อนสุดท้ายของเขาก็ได้ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าบ้านเนื้อมนุษย์ ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนหรือช่วงเดือนสิงหาเนี่ยตัวผู้เล่าอ่ะเขาได้ใช้วันลาเนี่ยเลือกที่จะลาที่ทำงานกลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดนางาโนะหลังจากที่ตัวเขาอ่ะไปทำงานที่โตเกียวมานานมากคือไม่ได้ลากลับบ้านไม่ได้อะไรเลยบ้านเกิดของตัวผู้เล่าเขาเนี่ยอยู่จังหวัดนางาโนะก็จริงซึ่งเป็นจังหวัดที่ก็เจริญนะแต่บ้านเกิดเขาอ่ะดันอยู่ในเมืองที่มันตั้งอยู่กลางภูเขาอ่ะอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนแต่ว่าไม่มีความชื้นเหมือนในเมืองเหมือนตามเมืองติดทะเลอะไรเงี้ยทำให้อากาศมันร้อนก็จริงแต่ไม่ได้อบอ้าวมากมายสองฝากฝั่งของบ้านเกิดเขาเนี่ยมันเป็นเทือกเขาที่ทอดยาวเป็นแนวเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากถ้าเทียบกับชีวิตในโตเกียวหรือในเมืองแล้วที่นี่ค่อนข้างจะอากาศดีสะอาดสบายแบบมันทำให้เขารู้สึกโหดีใจแล้วก็รู้สึกดีมากที่ได้กลับมาบ้านเกิดเนาะ แต่พอกลับมาบ้านเกิดในช่วงปิดเทอมเนี่ยมันก็ไม่ใช่วัยเรียนแล้วเนาะที่จะมีเพื่อนมีอะไรมาหยุดอยู่ด้วยกันมีเพื่อนฝูงเยอะๆอะไรเงี้ยส่วนพ่อแม่เขาเองก็ยังคงต้องทำงานอยู่เหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นลากลับมาอยู่บ้านคนเดียวเบื่อๆไปซึ่งนั่นแหละตัวเขาเองก็กะว่าโอเคไหนๆก็กลับมาบ้านละถึงจะไม่มีใครอยู่บ้านก็ช่างมันกะจะกลับมาพักผ่อนอยู่แล้วก็นอนอยู่ห้องนั่งเล่นเบื่อๆชิลๆไปจนรู้สึกว่าเบื่อแล้วอะไม่รู้ทำยังไงดีก็เลยอ่ะเก็บของเก็บของไปงีบสักงีบก็ได้วะแต่จังหวะที่กำลังงีบอยู่ก็มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามาพอเขาติ้งกริ๊งกริ๊งเขาก็ตัดสินใจลุกขึ้นไปรับฮัลโหลอะไรอย่างนี้ก็เป็นปลายสายที่โทรเข้ามาเนี่ยคือเพื่อนสนิทของตัวผู้เล่าเป็นเพื่อนที่รู้ว่าเขาอ่ะจะกลับมาที่บ้านที่บ้านเกิดเนาะแบบกลับจากโตเกียวมาที่บ้านเกิดอะไรเงี้ยซึ่งพอเพื่อนโทรมาว่าเฮ้ยไปกินข้าวกันตัวเขาก็เออกูอยากอยู่กินข้าวกับครอบครัวว่ะอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยกูรู้พ่อแม่ไม่อยู่ออกมากินอะไรกูนี่ไม่ได้เจอกันนานออกมาหากันหน่อยเขาก็อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวออกไปหากันตัวเขาก็ตัดสินใจวางสายแล้วก็มองดูนาฬิกาเนาะเวลาก็เลยหกโมงละก็เลยคิดว่าเออพ่อแม่ก็คงไม่อยู่จริงๆแหละไม่น่าจะมีใครกลับมาเร็วนี้ก็ตัดสินใจออกจากบ้านไปหาเพื่อนเขาโดยการไปหาเนี่ยไม่ได้นัดกันที่ร้านค้าหรือไม่ได้นัดกันที่ระหว่างทางด้วยความที่สนิทกันมากก็ตรงดิ่งไปหาที่บ้านเลยพอไปถึงที่บ้านของเพื่อนสนิทผู้เล่าเนี่ยเขาว่ากดออดติ้งนองใบหน้าที่คุ้นเคยไอ้เพื่อนสนิทก็เปิดประตูออกมาก็ได้คุยสารทุกข์สุขดิบกันเฮ้ยมึงไปอยู่โตเกียวเป็นไงบ้างวะเออแบบโอ้แม่งเหนื่อยว่ะอะไรงี้ก็เลยคุยกันว่าอ่ะแล้วมึงอยากกินอะไรมึงเป็นคนกลับบ้านมั้งทีให้มึงเลือกเลยทั้งสองคนก็ตัดสินใจไปกินร้านในความทรงจำพวกเขากันร้านที่พวกเขาไปด้วยกันเป็นประจำพอเข้าไปในร้านบรรยากาศเก่าๆความสนุกเก่าๆมันก็กลับมาเนาะก็นั่งคุยกันเรื่องอดีตนั่งคุยเรื่องอนาคตนั่งปรับทุกข์นั่งคุยกันหลายอย่างจนโหใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยเพราะว่าเหมือนมันเพลินอะมันสนุกอะได้คุยกับเพื่อนสนิทเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยพอกินจนเสร็จใกล้จะออกจากร้านละไอ้เพื่อนสนิทเนี่ยก็พูดขึ้นมาเป็นประโยคหนึ่งที่มานั่งนึกตอนนี้ก็น่าเสียใจที่ดันคอยตามมันเพื่อนคนนั้นพูดว่าไปที่ โรงเนื้อมนุษย์กันไหมไอ้โรงเนื้อมนุษย์เนี่ยมันเป็นสถานที่หลอนขึ้นชื่อในบริเวณละแวกบ้านเกิดเขาเลยมันเป็นสถานที่ตั้งอยู่บนเนินเขาอยู่ระหว่างทางที่จะไปเมืองออนเซ็นที่ติดกับเมืองของตัวผู้เล่าอยู่คือไอ้โรงเนื้อมนุษย์เนี่ยมันเคยเป็นร้านปิ้งย่างมาก่อนแต่เป็นร้านปิ้งย่างที่ประสบปัญหาทางการเงินเจ้าของอ่ะต้องการจะลดต้นทุนเลยใช้วิธีการอุ้มฆ่าคนและเอาเนื้อมนุษย์อ่ะมาทำเป็นเนื้อเสิร์ฟเพื่อจะลดต้นทุนภายในร้านพอ story มันหลอนมันน่ากลัวแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นที่ทดสอบความกล้าชื่อดังอันดับหนึ่งของละแวกนั้นเลยใครๆก็ไปลองของไปทดสอบความกล้าที่นั่นกันแต่ไอ้ตัวผู้เล่าและตัวเพื่อนเขาอะไม่เคยมีใครไปที่นั่นมาก่อนนะตัวผู้เล่าพอได้ยินว่าจะไปโรงเนื้อมนุษย์จากเพื่อนเขาที่ชวนเนาะก็ไม่ได้อยากไปนะคืออยากกลับมาพักผ่อนอยากกลับมา slow life ที่บ้านเกิดไม่ได้อยากมาตื่นเต้นหรือทดสอบความกล้าอะไรแต่ด้วยความไอ้คนที่ชวนอะมันดันเป็นเพื่อนสนิทเว้ยแล้วมันก็ตื้อแล้วมันก็แบบเฮ้ยมึงป๊อตจะดีมึงกลัวก็บอกอะกลัวไม่ไปก็ได้ก็กลายเป็นอ่ะก็ต้องไปเพราะว่าแรงยุแรงตื้อของเพื่อน <coughs> จนสุดท้ายทั้งสองคนก็ทำการเดินทางไปที่สถานที่แห่งนั้นหรือโรงเนื้อมนุษย์พอไปถึงอ่ะมันเป็นเวลาที่ประมาณสามทุ่มกว่าๆละพอเดินทางไปถึงที่นั่นก็เห็นว่าตรงเชิงเขาที่จะเป็นสถานที่ตั้งของโรงเนื้อมนุษย์อะนะมันดันมีสิ่งที่ไม่ควรจะมีตรงนั้นเว้ยคือซุ้มโทริถ้าใครที่รู้เรื่องญี่ปุ่นหรือชอบประเทศญี่ปุ่นหรือชอบเรื่องผีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจะรู้กันว่าโทริอิเนี่ยมันเป็นประตูทางผ่านไปศาลเจ้าไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอะไรพวกเนี้ยมันไม่ควรจะอยู่ตรงตีนเขาที่จะไปร้านเนื้อย่างแต่ก็โอเคอะช่างมันพยายามจะไม่สนใจเว้ยดูใน Google Map ก็บอกว่าเนี่ยไอ้โรงเนื้อมนุษย์เนี่ยตรงไปทะลุทะลุไปนิดเดียวก็ก็ถึงละทั้งสองคนก็ขับรถเข้าไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความที่มันเป็นตีนเขาเนาะแล้วก็เข้าไปเหมือนในป่าอะไรเงี้ยทางอ่ะมันค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลงตอนเนี้ยถ้าอยากจะกลับรถเพื่อจะแบบไม่เอาแล้วไม่ไปต่อแล้วมันก็ทำไม่ได้เลยเว้ยด้วยความที่มันทั้งมืดและทางมันแคบอ่ะจะแบบกระจึกกระจึกกระจึกค่อยๆถอยอ่ะอันตรายคือถ้าอยากจะถอยจริงก็คือต้องเข้าไปให้สุดแล้วไปกลับรถออกมาข้างนอกมันเลยเหมือนค่อนข้างจะเป็นเส้นทางบังคับว่ายังไงก็ต้องเข้าไปข้างในจนพอเข้าไปเรื่อยๆเห็นตัวอาคารที่คิดว่านี่แหละคือโรงเนื้อมนุษย์ดูเวลาตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มละก็เห็นว่าโอเคถึงแล้วเว้ยถึงที่ที่เราสองคนจะมาทดสอบความกล้ามาพิสูจน์มาอะไรต่างๆละไอ้โรงเนื้อมนุษย์เนี่ยมันเป็นอาคารที่ลักษณะนึกภาพร้านเนื้อย่างใหญ่ๆร้านเกาหลีดีๆญี่ปุ่นดีๆที่มีกระจกกั้นรอบเลยนะแต่กระจกทั้งหมดนั้นนะแตกหมดละคือสามารถเดินเข้าร้านจากตรงไหนก็ได้เลยเพราะว่ามันแตกหมดละทั้งสองคนก็เข้าไปในอาคารเว้ยด้วยความที่อาคารทั้งหมดมันแตกมันเก่ามันพังหมดแล้วอะมันก็เป็นอาคารโล่งๆเนาะที่เต็มไปด้วยขยะและขยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเศษขวดแก้วเศษขวดพลาสติกถ้วยบะหมี่ที่คนมาล่าท้าผีกินทิ้งไว้พอลองเอาไฟฉายส่องรอบๆก็เห็นแบบรอยกราฟฟิตี้รอยขีดเขียนแบบกูมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยระวังหลังแบบมือบอนซนกันเต็มที่นั่นแหละทั้งสองคนก็ค่อยๆเดินสำรวจไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็มองดูว่าโอเคบริเวณห้องครัว อ่ะบริเวณตรงนี้คือน่าจะเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์มาก่อนอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นโซนร้านอาหารโซนจัดเตรียมอะไรเงี้ยก็ดูแล้วไม่มีอะไรตัวผู้เล่าเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรน่าเบื่อก็ก็แค่ร้านเนื้อย่างเก่าก็คงเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่ามั้งอะไรเงี้ยแต่จังหวะที่เขากำลังรู้สึกถอดใจอยากจะกลับบ้านละไอ้เพื่อนเขาเนี่ยดันไปเจอเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่มันดูแล้วสามารถตรงลึกเข้าไปได้อีกตัวเขาสองคนก็เลยเดินไปที่เส้นทางนั้นพอตรงไปประมาณห้าเมตรเป็นเส้นทางตรงประมาณห้าเมตรนะสุดเส้นทางตรงเนี่ยดันเจอประตูบานบานพับอะประตูแบบประตูลูกบิดอะหนึ่งบานที่มันสภาพดีมากๆเลยประตูสภาพดีดูใหม่ดูแบบเฮ้ยทำไมมันดูผิดจากเฟอร์นิเจอร์ทั้งร้านหรือสภาพทั้งร้านที่มันดูเก่าผุพังไปหมดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันกับทั้งร้านก็คือแม่กุญแจที่ล็อกประตูนี้อยู่มันเก่าและพร้อมจะดูแตกสลายดูพังแล้วอะตัวผู้เล่าเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าประตูเนี้ยถูกล็อกโดยแม่กุญแจมันเป็นสัญลักษณ์แปลว่าห้ามเข้าหรือไม่อนุญาตให้เข้าไปเขาก็เออโอเคเจอว่าโอ้มีมีประตูตัวนี้ไว้น่าสนใจน่าสนใจแต่ในเมื่อเขาห้ามเข้าเราก็ไม่เข้าไปดีกว่าตัดสินใจอะว่าจะกลับแล้วนะกำลังจะหันไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมึงเรากลับกันไอ้นั่นดังแข้งแข้งมันเอาขวดขวดแก้วหรือของแข็งแข็งแฉลงอะไรจากไหนไม่รู้อะมาทุบแม่กุญแจจนหลุดแล้วก็มองหน้าว่ามึงเข้าได้ละเราไปกันเถอะไอ้พวกเราแบบอ่ามันไม่กลับแน่สภาพนี้มันไม่กลับแน่ๆยังไงมันก็เข้าไปทั้งสองคนก็เลยเปิดประตูเข้าไปพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเห็นว่ามันเป็นเหมือนห้องที่มันจะมีตัวเลือกระหว่างข้างขวาเป็นทางตรงเข้าไปได้กับข้างซ้ายเป็นบันไดขึ้นไปมีให้เลือกสองทางตัวผู้เล่าเขาเลยเสนอว่าถ้าเราไปเส้นทางเดียวกันเนี่ยคืนนี้ดึกแน่นอนกว่าจะได้กลับแยกกันไปคนละทางไหมแล้วพอสำรวจเสร็จอะกลับมาเจอกันตรงนี้ตรงที่ที่เราพังประตูเข้ามาเนี่ยตัวเพื่อนเขาก็โอเคได้เดี๋ยวกูไปข้างล่างมึงขึ้นไปบันไดข้างบนดิวทั้งสองคนก็แยกกันไปตัวของผู้เล่าก็ขึ้นบันไดไปตัวบันไดเนี่ยมันมีแค่ห้าขั้นก่อนจะเจอจุดพักแล้วก็หักหักศอกแล้วขึ้นไปอีกห้าขั้นจะเป็นชั้นสองตัวผู้เล่าเขาก็ค่อยๆเดินขึ้นไปช้าๆเนาะด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ที่ดูยังสภาพดีอยู่แล้วก็ดูถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนาก็ด้วยความเกรงใจด้วยความกลัวด้วยความตื่นเต้นหลายๆอย่างมันทำให้เขาไม่คิดที่จะผีผามรีบเดินรีบกล้ารีบสดเหมือนตอนเข้ามาตอนแรกเลยพอขึ้นไปที่ชั้นสองเขาก็เห็นว่ามันเป็นเหมือนระเบียงให้นึกภาพขึ้นบันไดมานะจะเป็นระเบียงสี่เหลี่ยมสามารถเดินรอบได้สี่เหลี่ยมเลยและไอ้ตรงระเบียงเนี่ยสามารถชะโงกหน้าลงไปเห็นห้องโถงข้างล่างได้ซึ่งห้องโถงเนี่ยมันก็คือเส้นทางตรงที่เพื่อนเขาเดินเดินไปอีกทางหนึ่งแบบง่ายๆนะถ้าขึ้นบันไดมาจะไปโผล่ระเบียงที่สามารถมองลงไปโถงข้างล่างได้แต่ถ้าเดินตรงเส้นทางข้างบันไดหรือที่เพื่อนเขาไปอ่ะก็จะโผล่ไปที่ห้องโถงตรงกลางเลยพอเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็ชะโงกหน้าไปห้องโถงเว้ยก็เห็นว่าเป็นไฟฉายของเพื่อนเขาแบบฟุบฟับฟุบฟับเหมือนเพื่อนเขากำลังเดินอยู่ตรงใต้บริเวณเท้าเขาแล้วก็กำลังจะเดินมาที่ห้องโถงอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าโอเคเพื่อนเขาไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ยังเดินอยู่เขาก็เลยพักห้องโถงไว้ก่อนหันกลับมาที่ประตูบานหนึ่งซึ่งมันอยู่ใน ทิศทางตรงข้ามกับระเบียงเขาก็พยายามเดินเข้าไปในห้องเนาะแล้วก็เอาไฟฉายสอดส่องอะไรเงี้ยก็เจอว่าอ๋อมีโต๊ะทำงานอ๋อมีไว้บอร์ดมีอ๋อโอเคมองแล้วน่าจะเป็นห้องแบบห้องผู้บริหารห้องเอกสารห้องทำงานห้องวางแผนอะไรเงี้ยจนพอเขาเดินออกมาเขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมเสียงเพื่อนเขามันเงียบไปแล้ววะก็เลยโผล่หัวไปตรงระเบียงดูแล้วก็เอาไฟฉายอะส่องลงไปที่โถงสิ่งที่เขาเจอมันทำให้เขาแบบเอ๊ะแปลกใจหน่อยๆเว้ยคือเขาเจอคอกปศุสัตว์อยู่ตรงโถงนึกภาพว่าร้านเนื้อย่างที่ภายในหลังร้านมีคอกปศุสัตว์มันก็แปลกแล้วเขาก็เลยคิดย้อนกลับไปถึงเรื่องเล่าตำนานไว้ว่าคอกปศุสัตว์นี้ใช้ขังอะไรวะหมูเหรอวัวเหรอก่อนเชือดเข้าร้านเหรอหรือคนวะเพราะว่าอย่างที่บอกร้านเนี้ยชื่อว่าร้านเนื้อมนุษย์หรือนี่คือคอกของคนวะจับคนมาขังไว้นี่เหรอหรือยังไงแต่เขาก็คิดอย่างนี้เขาก็เริ่มมีความกลัวเข้ามาเล็กน้อยใช่ป่ะก็เลยตะโกนเรียกเฮ้ยมึงอยู่เปล่าเงียบเพื่อนเขาเงียบเว้ยเขาก็เลยพยายามเอาไฟฉายส่อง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 จนไปเจอสิ่งหนึ่งที่มันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ได้เลยและไม่ควรอยู่สุดๆให้นึกภาพห้องโถงกว้างๆที่มีคอกปศุสัตว์นะแล้วตรงกลางของคอกปศุสัตว์มีตู้เย็นอันใหญ่ตู้เย็นแบบตู้เย็นแช่แข็งเลยอันใหญ่ที่สูงกว่าหัวเขาอีกตั้งอยู่ตรงกลางเว้ยเขาเห็นตู้นั้นเขาก็เกิดความรู้สึกขนลุกแปลกๆแล้วก็แบบทำไมถึงมีตู้อยู่ตรงนี้ได้วะตู้อะไรวะตะโกนไปอีกมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูจะลงไปแล้วนะเงียบไม่มีการตอบกลับจากเพื่อนเขาเว้ยเขาเลยตัดสินใจว่าเอาละแม่งแกล้งกูละเดี๋ยวเดินลงไปก็ได้เดินลงไปหาแล้วกันพอเดินลงไปที่ชั้นหนึ่งก็หักศอกเข้าไปตรงที่เส้นทางที่จะตรงไปสู่ห้องโถงใช่ป่ะพอตรงไปเขาก็อย่างที่บอกเนาะเจอคอกปศุสัตว์เขาก็เดินผ่านคอกปศุสัตว์ไปจนเจอตู้เย็นคำถามมันเข้ามาในหัวเลยเว้ยทำไมถึงมีตู้เย็นตรงนี้ทำไมวะทำไมถึงมีอะแบบมันคาใจอะก็เลยลองเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ลองแบบเอาไฟฉายส่องลองสัมผัสลองอะไรเงี้ยก็เห็นว่าตู้เย็นเก่ามากเก่าแบบสนิมขึ้นอะแล้วก็ไม่ได้ทำความเย็นละมันก็เลยแบบอืมลองเปิดดูดิวะเอ้าอยากรู้ว่ะว่ามันคืออะไรลองอื้ออื้อก็ก็ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกพยายามจะดึงจะง้างไม่ออกจนแบบอ่ะโอเคมันคงถูกล็อกไว้แหละหรือมันคงเก่าเกินกว่าที่จะเปิดได้แล้วอ่ะก็เลยตัดสินใจช่างมันช่างมันไม่เอาละไม่ไม่ยุ่งกับตู้เย็นละหันหลังกลับกะจะไปตามหาไอ้เพื่อนที่หายไปอีกครั้งหนึ่งพอเดินออกมาจากตู้เย็นแค่ไม่กี่ก้าวเว้ยมันมีเสียงดังจึงมันเป็นเสียงตู้เย็นที่เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วมันทำงานอะคอมเพรสเซอร์มันแบบมันปั่นอะแล้วมันทำงานอะตัวเขาช็อกอึกแบบเฮ้ยได้ไงอะเมื่อกี้ยังไม่ทำงานเลยอะเขาก็เลยหันกลับไปที่ตู้เย็นเว้ยพอหันกลับไปขาเริ่มสั่นละทุกอย่างมันเริ่มแปลกไปหมดละพยายามที่จะรวบรวมสติรวบรวมความกล้าเว้ยแล้วก็จ้องไปที่ตู้เย็นเพ่งเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะมีอะไรอีกไหมและสิ่งที่เขากลัวมันก็เกิดขึ้นเว้ยมันมีเสียงดังอี คือเป็นเสียงประตูตู้เย็นอ่ะมันเปิดออกมาเองเว้ยพอเปิดมาปั๊บสิ่งแรกที่ตัวผู้เล่าเจอก็คือหน้าคนที่มันอยู่บนตู้เย็นในสภาพที่ลิ้นห้อยจุกปากตาถลนอยู่ในตู้เย็นซึ่งพอเขาเห็นภาพนั้นวิแรกเขาแบบเฮ้ยแต่เสี้ยววิที่สองทันทีเลยว่าเฮ้ยนั่นเพื่อนกูนี่มันเป็นหัวของเพื่อนผู้เล่าถูกตัดแล้ววางอยู่บนตู้เย็นวางอยู่ในตู้เย็นซึ่งพอเขาอย่างนั้นเขาช็อกเลยเว้ยแล้ววิธีที่เขาช็อกอะ flashback ภาพต่างๆตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมปลายที่ไปเล่นด้วยกันทำงานด้วยกันเที่ยวด้วยกันเรียนมาด้วยกันจนแยกย้ายกันจนอะไรมันย้อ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 นเข้ามาทำให้เขาน้ำตาไหลพรากเลยเว้ยแล้วก็ขาอ่อนทรุดลงไปกับพื้นเลยทำตัวไม่ถูกทำไมเพื่อนกูตายทำไมเพื่อนกูอยู่ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะแบบในหัวมันแบบคำถามเต็มไปหมดเลยอะจะเข้าไปดูสภาพก็กลัวจะถอยก็ไม่กล้าจะแบบจนจังหวะนั้นเองมันไม่เสียงดังแกง แกง มันเป็นเสียงของคนที่ใช้โลหะอะไรบางอย่างเคาะกับโลหะด้วยกันเว้ยตัวผู้เล่าเห็นอย่างนั้นอะหันฟับไปเลยไปตามที่มาของเสียงมันเป็นคนสองคนเดินออกมาจากทางหลังตู้เย็นในระยะแบบไม่ไกลมากคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่ถือมีดแบบมีดมีดผ่าวัวมีดมีดปศุสัตว์อ่ะอันใหญ่ๆเลยใส่ผ้ากันเปื้อนไม่ใส่เสื้อแล้วผ้ากันเปื้อนกับถุงมือเต็มไปด้วยเลือดเลยเว้ยและอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งผู้หญิงอ่ะถือแขนมนุษย์อยู่ซึ่งในแขนนั้นอ่ะใส่นาฬิกาของเพื่อนเขาอยู่เว้ยเขารู้ได้เลยว่านั่นคือแขนเพื่อนเขาแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็พยายามจะแบบเหมือนดึงดึงนาฬิกาจากข้อมือแต่นึกภาพออกปะนาฬิกาคือมันต้องปลดปลดฮุกตะขอแล้วค่อยออกใช่ปะแต่เหมือนเขาไม่รู้อ่ะเขาพยายามจะกระชากนาฬิกาออกจากข้อมือให้ได้และทำไม่ได้เว้ยก็เลยเขวี้ยงแขนแขนทิ้งด้วยความหงุดหงิดแบบถอดไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองคนกำลังค่อยๆเดินมาหาเขาเว้ยเขาเห็นภาพนี้เขารู้ทันทีเลยว่าเพื่อนเขาถูกสองคนนี้ฆ่าแน่นอนเขาลุกขึ้นแบบฮึบสุดแรงลุกขึ้นเลยแล้วตะโกนนะแล้ววิ่งหนีจากนั้นเลยเว้ยพยายามที่จะวิ่งกลับไปที่รถในหัวคิดได้เลยว่ากูไม่น่ามาเลยกูไม่น่ามาเลยกูไม่น่ามาเลยระหว่างที่เขาวิ่งอ่ะไอ้สองคนที่ถือมีดออกมาก็วิ่งตามเว้ยแล้วพูดคำว่าอิตาดากิมัสแบบจะทานให้อร่อยนะครับอย่างนั้นแล้วก็ตะโกนอิตาดากิมัสอิตาดากิมัสแล้ววิ่งไล่อะตัวเขาวิ่ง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 จนขึ้นรถเขาดึงประตูปิดปั้งสตาร์ทตึ้งตึ้งตึ้งโชคดีที่รถยังติดพยายามถอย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 เหยียบ จนเขาเหยียบไปจนถึงหน้าทางออกที่อย่างที่บอกนะว่าทางเข้ามามันเป็นทางตรงแคบๆที่หลังจากทะลุโทรีเข้ามาตรงทางตรงนั้นนะสิ่งที่เขาเจอมันทำให้เขาหมดแรงแล้วแบบน้ำตาไหลฝันสลายเลยเว้ยมันเป็นประตูรั้วกั้นที่หนามากๆคล้องกับโซ่ไว้พอเขาเห็นภาพนั้นนะเขาจอดเลยเว้ยแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความหาแม่ว่าแม่ขอโทษนะต้องกลับโตเกียวแล้วอะพอดีมีธุระด่วนต้องไปจัดการอยากกินข้าวกับแม่นะเสียดายจังไว้จะมาใหม่ขอโทษด้วยส่งแล้วเขาก็ปิดเครื่องเว้ย จบประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้